ครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนครับสวัสดีท่านผู้ชมผมทีมงานย่าสั่งลุยครับ เดี๋ยววันนี้ ติดตามไปดู เพ็งเจริญหน่อยครับ 2020 เกี่ยวกับเจ้าช้างนะวันนี้ เดี๋ยวไปเจอกันที่หน้างานครับ ลงเกี่ยวแล้วครับอยู่ทางปลาย
อ้าว นาเล็กได้เอาน้ำแข็งไปให้พี่กันไหมเนี่ยอ๋อนี่ไง
มีหลังคาอย่างนี้มันก็เนาะ
เขาทำมาใหม่ไงเนี่ย
ไม่นะนานแล้ว
กี่อุ้มมาแล้ววะ2 อุ้มปะถึงปะ
อะไรอะ
ได้5 เกียนกว่า
6 เกียนอะเคยเอาไปได้6 เกียน
เอาไปให้เต็มเปี้ย
แบบหนักๆเลยนะ
โอ้แล้วนะครับ เมื่อกี้ไปเต็มรถแรกไปแล้ว เป็นข้าวกข85นะครับ ก็ไม่ถึงกับแน่นมาก พอได้ เหลืองสวยมากครับ เป็นข้าวหนักนะ85เดี๋ยวเรามาฟังราคา ข้าวโซนนี้กันเพราะว่า ไปขายรถหนึ่งแล้ว เดี๋ยวฟังราคาโซนนี้กันว่าจะได้ เท่าไหร่นะครับเพราะว่า ตอนนี้อยู่ โซนนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าเขตตำบลอะไรน่าจะ ประชาสุขสันต์ปะ กำแพงเพชรนะครับ มันเป็นเขตติดต่อ ตรง ไทรงามกำแพงเพชร ติดต่อ บึงบัววชิระบารมีพิจิตรนะครับ แต่ตรงนี้มันเป็นเขตกำแพงเพชรนะครับ ไปข้าวก็ประมาณนี้สีเดียวกันหมดทุกทั้งพื้นแหละ20ประมาณ25ไร่นะครับ ขับโดย บอยโชกุนนะครับหรือเจ้าของรถนั่นเอง ก็ช้างปี60เช่นเคยครับ ที่เราเคยถ่ายอยู่ประจำนะ บอมเบย์โชกุนครับ วันนี้ทำการควบเจ้าเพ็งเจริญการช่าง 2020 ครับ ดันอย่างเดียวครับหน้าฝน หน้าฝนต้องเดินอย่างเดียวครับ ไม่มีผ่อนครับบอมเบย์โชกุนครับ นี่ โอ้โหดูข้าว เหลืองแบบแห้งเลยนะครับ ถ้าเป็นโซนบ้านเรานี่โอ้โหเกี่ยวไปตั้งนานแล้วนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าอย่างเงี้ยดีนะครับเกี่ยวง่ายแล้วก็ได้ราคาดีด้วย นายาวมากนะ นู่นไกลๆนู่นเลยนะครับ เพ่งคันนี้ รถตัวรถค่อนข้างคล่องนะครับ เดินยัดข้าวหนาเลย ไม่มีเสียงสะดุดเลยนะ เดินสบายเลยครับ เหลืองสวยจัดอุ้มนี้ ก็มาลงตอนบ่ายนะครับ บ่ายหนึ่ง 26ไร่มาลงตอนบ่ายหนึ่งนะครับ ก็ได้ราคา 5,600 นะครับ แต่เหลืองแบบ ละอองฟุ้งอ่ะแถวบ้านผมเกี่ยวไม่เคยมีอย่างนี้สักเจ้าอ่ะ เพราะแถวบ้านผมเกี่ยวข้าวไม่เหลืองแบบ ไม่เหลืองเต็มที่นะครับ เขาจะเกี่ยวแถวบ้านผมก็จะเกี่ยวข้าวเขาเรียกว่าข้าวสด ก็คือเหลืองแล้วแหละแต่ว่าแต่ยังไม่แก่ แต่โซนนี้เกี่ยวแก่มากนะครับ ละอองฟุ้งเลย แต่ก็ได้ราคา 5,600 นะครับไม่แตกต่างอะไรจากบ้านผมเลย ช่างนาฏก็ไม่ทันเต็มดีนะเมื่อกี้เทไปแล้ว นี่ช้างอุ้มนี้ก็ใกล้โผล่แล้ว เมื่อกี้เขาว่าได้ไปกี่เกียร์แล้ว6 เกียร์แล้วมั้ง5 เกียร์หรอไม่ถึง6 เกียร์นะไม่เต็มดีนะ
เที่ยวนี้ก็ตังค์เลยตังค์ยังไม่ได้เอามา โอ้รถเยอะ
เมื่อกี้ไป4 เกียร์
13
4 เกียร์13
ป๊อปต้องได้6
5,000เท่าไหร่5,000 5,600นู่น อัดเต็มเลยนู่นอีเที่ยวเนี้ยใน6 เกียร์แน่
ไม่เยอะก็5,600เนี่ยข้าวแก่ นี่ต้องขายหน้ามันหมด
ใกล้เสร็จแล้วนะครับ26 ไร่ ตอนนี้ประมาณ4 โมงเย็นละ เกี่ยวแบบเดินเรื่อยๆนะครับ มาลงตอนบ่าย 1ตอนนี้4 โมง 3 นาที4 นาที ก็ ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ รถที่ 4นะครับ รวมๆ4 ตัน น่าจะถึงนะน่าจะถึง4 ตันนะ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยครับสำหรับนาแปลงนี้ เที่ยวหลังก็น่าจะเหลืออีกประมาณ เกียนกว่า เที่ยวสุดท้ายเนี่ย ก็โอเคครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้คงขอตัวลากันไปก่อนครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ